สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU นะมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 200 รุ่น 5 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเป็นรุ่น 5 นะเรียกได้ว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมนะฮะอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่ารุ่น 5 แบบนี้เนี่ยนะฮะเขาจะได้รูปทรง body นะฮะระบบการใช้งานเนี่ยเป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของเครื่องยนต์ไว้อยู่นั่นเองนะครับตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขายังคงใช้งานเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาการบำรุงรักษาเนี่ยยังทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับดูแลรักษาง่าย แต่ว่าได้ความไวนะฮะแบบรุ่นใหม่ได้รูปทรงความหล่อเหลาแบบรุ่นใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของความนิยมของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ WA 200เนี่ยแน่นอนนะเขามาพร้อมกับขนาดบุ้งกี2คิวนะลูกค้าครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่2คิวธรรมดานะลูกค้าครับเพราะว่าหน้างานเก่าเนี่ยมีการเสริมบุ้งกีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะฮะก็เกือบ3คิวได้แล้วนะ2คิวกว่าแน่นอนนะมีแน่นะฮะแต่ถึง3คิวหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะน่าจะ2ปลายๆนะดูจากลักษณะเดิมนะครับเพราะว่าบุ้งกีเดิมเนี่ยเขาอยู่แค่ตรงนี้นะลูกค้าครับ2คิวเนี่ยคือตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยต่อเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยเกือบ3คิวเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแจ่มมากๆนะฮะขยายบุ้งกีมาแล้วถ้าเกิดท่านไหนที่ต้องการความจุบุ้งกีนะฮะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะฮะต้องการความเป็นบุ้งกีใหญ่แต่ว่าต้องการขนาดตัวรถที่เท่า200นะฮะต้องการความเร็วความทัดรัดแบบ200เนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับเบอร์ยางนะฮะแน่นอนเบอร์ยางเนี่ยจะเป็นเบอร์ 17.5 25 นะครับตามสายรถตัก2คิวนะแล้วก็สภาพดอกยางเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะดอกยางสวยนะครับแขนนะฮะไม่มีรอยร้าวรอยดามนะตัวนี้นะครับนี่200รุ่น5นะครับหล่อนะคันนี้นะครับแห้งๆนะฮะแล้วก็บางคนหลังเนี่ยตัวนี้ก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็มีทั้งสองฝั่งนะฝั่งขวาก็มีนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีเช่นกันนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับ กันพวกเศษโคลนเศษหินหน้างานนะกระเซ็นขึ้นไปโดนตัวรถหมดเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่นะฮะพัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนั่นเองนะครับไม่ใช่พัดลมสายพานแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับแบบนั้นเนี่ยกินกำลังเครื่องยนต์นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือทำปั๊มแยกออกมาเลยแล้วก็ความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยนะครับ200รุ่น5นะครับแขนอีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เกียร์ก็เป็นรุ่นใหม่เช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้เกียร์ torque แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะก็คือการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะใช้งานได้ง่ายมากๆนะฮะเพราะว่าเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับพวกระบบเกียร์ปั๊มเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะก็คือแค่ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเวลาขับใช้งานเนี่ยสบายนะฮะเหมือนรถเก๋งรถกระบะแบบใหม่แล้วนะครับขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะตัวนี้นะครับอันนี้คือข้อดีของเกียร์ปั๊มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะสภาพหน้าตาของเกียร์ปั๊มเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็ลูกเกียร์ของเขาเนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขาดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับก็เจอเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงไปแนวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น KOMATSU 6D102 นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นเครื่อง direct ธรรมดานะแบบนี้เลยปั๊มสายนะครับนี่นะฮะเรื่องการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างง่ายแน่นอนนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็สภาพฝั่งหัวฉีดเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากนะคันนี้นะครับนี่นะฮะ แห้งๆนะฮะคลิปๆเลยนะครับตามพวกประเก็นนะฮะโอลิงหัวฉีดต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งเทอร์โบอีกทีหนึ่งนะครับนี่ นะฮะ บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีจริงๆนะตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนที่นั่งด้านบนขับกันแล้วก็เดี๋ยวมาลอง test ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว200รุ่น5คันนี้นะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยนะครับเบาะเนี่ยมี2ที่นั่งนะตัวนี้นะครับตามสายรถตักที่มีหัวเก๋งใหญ่เลยนะครับก็คือที่นั่งสำหรับคนขับ1คนนะฮะแล้วก็จะมีที่นั่งสำหรับคนนั่งมองริมทางนะฮะเวลาที่หิมะตกหนักเนี่ยอีก1คนนั่นเองนะครับนี่เพราะว่าเวลาที่หิมะมันตกหนักเนี่ยนะลูกค้าครับมันจะมองไม่เห็นไหลทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาแบบให้มีคนนั่งข้างทางนะฮะอีก1คนเพื่อมองไหลทางนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับตัวนี้นะครับชึบ นี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ control เดียวนะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวขวามือของผมเนี่ยตัวนี้เป็น control เสริมนะฮะสำหรับใส่พวกงานผ่านดันหรือว่างานคีบไม้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานบุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องใช้นะฮะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ โอ้โหนะฮะบอกได้เลยว่าแรงปั๊มเนี่ยเหลือๆนะลูกค้าครับกดตัวลอยตัวได้สบายๆชิวๆเลยไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็จังหวะการยกแขนนะฮะเดี๋ยวตบเกียร์ว่างก่อนนะฮะจังหวะการยกแขนเนี่ยก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นะฮะ นิ่มนะครับ control นะฮะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะฮะนิ่มมากนะครับนี่ นะฮะกดตัวลอยตัวสบายๆชิวๆเลยนะครับอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะฮะก็ตามที่ได้แจ้งไปด้านล่างนะเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยผลักหน้า ผลักหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็พวกเกียร์ปั๊มหรือว่าเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ๆของรถตักเนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้งานเขานะฮะลูกค้าครับถ้าเกิดเราใส่เกียร์โดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งของตัวรถเนี่ยรถจะไม่ไหลด้วยนะครับนี่นะฮะสังเกตว่ารถไม่ไหลนะเบรกมือผมไม่ได้ใส่นะครับเบรกมือปลดไว้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยรถจะไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานั่นเองนะครับนี่แล้วก็เวลาที่เราผ่อนเนี่ยเขาจะช่วยหน่วงนะฮะให้ตัวรถเนี่ยเบรกไปเองในตัวด้วยนะครับก็คือจังหวะผ่อนคันเร่งเนี่ยจะเป็นตัวเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะลูกค้าครับเราจะขับได้แบบว่าสบายมากๆเลยนะขาข้างซ้ายเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราผ่อนข้างขวาเนี่ยลูกค้าครับเขาเบรกในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่ถือว่าดีมากนะฮะตัวนี้นะครับขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับขับสบายนะฮะนี่นิ่มนะครับพวงมาลัยนะฮะบอกได้เลยว่าตามมือนะครับนี่หมุนตามมือนะฮะความคล่องตัวความนิ่มเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมากๆสำหรับเกียร์ปั๊มนะครับนิ่มขับไวนะฮะขับมันนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่เคยลองนะแล้วมาลองเนี่ยบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนนะครับถ้าขับรุ่นนี้ไปแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นเก่าๆที่เป็นเกียร์ torque เนี่ยไม่กลับไปเล่นแน่นอนนะตัวนี้นะครับเพราะว่ารุ่นใหม่พวกนี้เนี่ยขับมันจริงๆนะฮะนี่นะครับเหยียบไปนะฮะพุ่งปุ๊บเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับเกียร์นะฮะแรงนะฮะแล้วก็รอบเนี่ยไวมากๆนะครับพวกนี้นะครับกินขาดนะฮะนี่โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test ในส่วนของแรงเกียร์แล้วก็แรงปั๊มนะฮะของเจ้าตัว WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งทั้งคันนะฮะรถนะฮะแรงดีมากๆนะฮะพวกเครื่องปั๊มเกียร์เนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงเลยนะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับประตูKOMATSU WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ